โหโห นี่ก็อีกตัว กินได้กินไป หมดแล้ว มัมมัมมัม กินอย่างอร่อยอร่อยกัน หนอนน้อยกินเรียบ มากันเป็นขบวน ใบไม้แทบจะหายหมด ขอบคุณที่รับชมค่ะ ใบไม้แทบจะหายหมด กลนทั้งต้นก็มีแล้ว หนอนน้อยกินเรียบ มากันเป็นขบวน ใบไม้แทบจะหายหมด นี่ก็อีก หมดแล้ว มัมมัมมัม กินอย่างอร่อยอร่อยกัน ขอบคุณที่รับชมค่ะ โอ้โหโห นี่ก็อีกตัว ทำไงล่ะทีนี้ โอ้โห เป็นแบบนี้แล้ว มาดูอีกต้น นี่ก็อีก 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 กินได้กินไป นี่ก็อีก ใบไม้แทบจะหายหมดโอ้โหโห นี่ก็อีกตัว นี่ก็อีก ทำไงล่ะทีนี้ หนอนน้อยกินเรียบ มากันเป็นขบวนจะกินให้หมด ทั้งต้นเลยหรือไง กลนทั้งต้นก็มีแล้ว จะกินให้หมด ทั้งต้นเลยหรือไง โอ้โหโห นี่ก็อีกตัว จะกินให้หมด ทั้งต้นเลยหรือไง โอ้โหโห นี่ก็อีกตัว กลนทั้งต้นก็มีแล้ว ทำไงล่ะทีนี้ โอ้โหโหโห นี่ก็อีกตัว กลนทั้งต้นก็มีแล้ว กลนทั้งต้นก็มีแล้ว หนอนน้อยกินเรียบ มากันเป็นขบวน หนอนน้อยกินเรียบ มากันเป็นขบวน จะกินให้หมด ทั้งต้นเลยหรือไง หนอนน้อยกินเรียบ มากันเป็นขบวน ทำไงล่ะทีนี้ โอ้โห หนอนน้อยกินเรียบ มากันเป็นขบวน โอ้โหโห นี่ก็อีกตัว โอ้โหโห นี่ก็อีกตัว โอ้โหโห นี่ก็อีกตัว กลนทั้งต้นก็มีแล้ว จะกินให้หมด ทั้งต้นเลยหรือไง เป็นแบบนี้แล้ว มาดูอีกต้น โอ้โหโห นี่ก็อีกตัว โอ้โหโห นี่ก็อีกตัว กลนทั้งต้นก็มีแล้ว กินได้กินไป นี่ก็อีก ทำไงล่ะทีนี้ โอ้โห จะกินให้หมด ทั้งต้นเลยหรือไง โอ้โหโห นี่ก็อีกตัว เป็นแบบนี้แล้ว มาดูอีกต้นจะกินให้หมด